สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้เรายังอยู่กับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra นะครับ ซึ่งคราวนี้เป็นเครื่องส่วนตัวผมละ แต่ว่าทำมาทำไมเรายังไม่จบกับมันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าฟีเจอร์ของตัว S Pen รุ่นนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตัวของ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Ultra เรามาติดตามกันเลยดีกว่าครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ติดตั้ง S Pen เรียบร้อยแล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะครับ เราสามารถที่จะใช้ S Pen ในการที่จะสั่งปลดล็อกการใช้งานได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือ แต่ว่าคุณจะต้องมีการตั้งค่าเรียบร้อยก่อนนะครับ ในเบื้องต้น ซึ่งตอนนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว แต่ว่ามันก็จะให้ผมกดพินอยู่นะครับ มันก็เป็นปกติของตัว S Pen นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กันต่อไปดีกว่านะครับ ส่วนต่อมานะครับ เรื่องของ Air Command แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของ Note นะครับ ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มก็คือเรื่องของการสั่งงานนะครับ ในเรื่องของ Gesture Control อะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังคงมีลักษณะที่เรียกได้ว่าสั่งงานได้ แต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับบางคนนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ผมเองก็ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่กับการสั่งแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามในคลิปรีวิวผมก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ว่ามันใช้งานอย่างไร ต่อมานะครับ มาดูที่ Samsung Note สุดอเนกประสงค์กันดีกว่านะครับ ซึ่งคราวนี้ Samsung Note ต้องพูดก่อนว่ามีการปรับปรุงสามารถอ่านได้ทั้ง หนึ่ง นะครับ สามารถ import PDF เข้ามาได้แล้ว หรือเรามี import อยู่แล้วนะครับ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง กดแก้ไขนะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มข้างล่างนะครับ เราสามารถที่จะนี่ซูมเข้ามาปุ๊บ เราสามารถที่จะวงเล็บหรือไฮไลท์นะครับ นี่ไฮไลท์อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเขียนคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าปากกาได้ เอาเลขสุดๆเนี้ยแหละ แล้วก็บอกว่าอะไรก็ได้บอกว่าเช่นนะครับ บอกว่าเขียนผิดด้วยกันนะ อ่ะ เนี่ยครับ ก็สามารถที่จะปรับให้เป็นแบบอ่านได้สองหน้าเหมือนกัน แล้วก็เมื่อเราแก้ไขเสร็จเนี่ย เราสามารถ save as หรือแชร์ให้กับเพื่อนๆเราได้ด้วย ถือว่าอเนกประสงค์อย่างมากเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะเอา finger นะครับ ก็คือมือของเราเนี่ย drawing ได้นะครับ โดยการกดโหมดสุดท้ายนะครับ ก็สามารถที่จะ drawing แล้วก็วาดเขียนได้หมดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการ export ไฟล์นะครับ เมื่อเราสมมุติในการเขียนเสร็จแล้ว เราสามารถที่ export ไฟล์ได้ทั้งหมดหลายรูปแบบ เช่น ตัวนี้เป็นโน้ตเหมือนเดิมนะครับ มี พี ดี เอฟ ได้ด้วยนะครับ ไฟล์ Word ได้ด้วย สมมุติว่าใส่รูปภาพหรือใส่ข้อความมาเยอะ แล้วก็อยากให้มันเป็น Presentation ก็ใส่ตัวของ PowerPoint ได้ Image ได้ แล้วก็ Text ได้นะครับ แต่เราไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ของ Note มันสามารถที่จะใส่ข้อมูลได้ทั้งรูป พี ดี เอฟ ภาพ Drawing และตัวนี้ครับ Voice Recording หรือระบบการอัดเสียง แล้วถ้าสมมุติเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นไงล่ะครับ สมมติว่ามีการเริ่มบรรยายแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เราบรรยายกันอยู่ เราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ อย่างเช่น อ่ะ เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งอะไรอย่างนี้ สมมุตินะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ อ่ะ Samsung อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็มีทดสอบหน่อยนึง ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วเรากดหยุดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ สมมุติว่าเรากดไปที่ให้มันเพย์ข้อมูลต่างๆที่เรานะครับ เราสามารถที่จะดูว่าในช่วงเวลานั้นเราเขียนอะไรไปบ้าง เนี่ย เราสามารถที่จะกรอไปช่วงไหน ช่วงไหน ช่วงไหนได้นะครับ แล้วพอเราดูเสร็จ ข้อข่าวดีนะครับ สมมติว่ามีการ record ต่อ เราก็เขียนต่อไปได้เลย เนี่ย อืม เนี่ยมันก็จะบอกกับคนที่ชอบจดการประชุมอย่างมากนะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เอ้ย ต่อก็จะเป็นช่วงนี้นะ อะไรอย่างนี้ เท่านี้เองนะครับ ในการที่จะใช้งานตัวของ Audio Note นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานในลักษณะง่ายๆแบบนี้นั่นเองครับ นี่คือลูกเล่นใหม่ของฟีเจอร์นี้ แต่ข่าวดีนะครับว่าถ้าใครใช้ Samsung อยู่นะครับ ก็จะได้ทยอยอัปเดต เพราะว่าตัวนี้เป็นฟีเจอร์จากตัวของ Samsung Note นั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนั้นก็ยังคงเป็น โน้ตตามปกตินะครับ คุณสามารถที่จะจดโน้ตด้วยความรวดเร็ว หรือคุณจะ off screen memo ตั้งแต่ผมสาธิตตั้งแต่ขั้นต้น หรือจะใส่ภาพแบบ Live Message นะครับ Live Message ได้ คราวนี้ Live Message เนี่ย มาทั้งรูปมาทั้งภาพ เราสามารถเลือกภาพได้ด้วยนะครับ เนี่ยบอกว่าเช่นสมมติว่าเป็นรูปตัวเองแล้วกันเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกเป็นเป็นแบบไหนก็ได้ GIF เอ็ม พี โฟร์ ได้ อย่างนี้ อ่ะ บอก Happy Happy Birthday แล้วกันเนาะ แต่ที่จริงยังไม่ใช่หรอก ไม่ใช่วันเกิดผม แฮผมก็ใส่ไปงั้นแหละ แล้วก็ยังมีตัวของ Translate นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นอีกมากมาย เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้นั้นครบเครื่องกับการจดจริงๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note ยี่สิบ Series ครับ ในครั้งต่อไปเราจะนำเสนอทิปแบบไหนกับมือถือตัวนี้อีก รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ทางข้างล่าง แล้วก็ใน facebook dot com slash bigglive ครับ